คุณอายุเลย ยี่สิบ กลางมาแล้ว ทำงานมาหลายปี เหนื่อยมากขึ้น รับผิดชอบมากขึ้น แต่กลับรู้สึกว่าชีวิตยังไม่ไปไหน เงินก็ยังไม่พอ ความฝันก็ยังไม่ชัด และคำถามที่ดังขึ้นทุกคืนคือ เรากำลังช้ากว่าคนอื่นอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ให้ธรรมนำทาง พื้นที่เล็กๆสำหรับคนที่กำลังเหนื่อยกับการเติบโต วันนี้เราจะคุยกันเรื่องความรู้สึกหนึ่ง ที่คนวัย ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เจอกันแทบทุกคน แต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง มีหลายคนบอกว่า วัยนี้คือวัยของความมั่นคง แต่ในความจริง วัยนี้กลับเป็นวัยที่ใจสั่นที่สุด เราไม่ใช่เด็กแล้ว แต่ก็ยังไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่พร้อมทุกอย่าง เรามีงานแต่ยังไม่แน่ใจว่านี่คืองานที่ใช่ เรามีรายได้ แต่ยังไม่กล้าบอกตัวเองว่ามั่นคง เรามีความพยายาม แต่ผลลัพธ์กลับไม่ชัดเจนสักที สิ่งที่หนักที่สุดไม่ใช่ความเหนื่อยจากงาน แต่คือความรู้สึกว่าเรากำลังตามไม่ทันชีวิต ยิ่งเปิดโซเชียล ยิ่งเห็นคนรุ่นเดียวกัน บางคนซื้อบ้าน บางคนแต่งงาน บางคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรายังไม่กล้าฝัน แล้วใจก็เริ่มถาม เราผิดพลาดตรงไหน เราช้าไปหรือเปล่า หรือเรามันไม่เก่งพอจริงๆ ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้ามองชีวิตไม่ผ่านคำว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่ผ่านคำว่าเหตุและปัจจัย ชีวิตไม่ใช่เส้นตรง และไม่ใช่การแข่งขันที่ใครถึงก่อนคือผู้ชนะ ต้นไม้แต่ละต้นโตไม่พร้อมกัน บางต้นใช้เวลานาน แต่เมื่อโตแล้วกลับแข็งแรงและยืนยาว ปัญหาของคนวัยนี้ไม่ใช่การยังไม่สำเร็จ แต่คือการเอาผลของคนอื่นมาเป็นเครื่องตัดสินชีวิตตัวเอง ธรรมะเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคือ อนิจจัง ความไม่เที่ยง สิ่งที่คุณเห็นว่าเขาสำเร็จวันนี้อาจเปลี่ยนไปในวันหนึ่ง และสิ่งที่คุณคิดว่าตัวเองยังไปไม่ถึง อาจกำลังค่อยๆก่อตัว โดยที่คุณไม่รู้ตัว การที่วันนี้คุณยังไม่ถึงจุดหมาย ไม่ได้แปลว่าคุณเดินผิดทาง แต่อาจแปลว่าคุณกำลังเดินอยู่ในจังหวะที่เหมาะกับชีวิตของคุณเอง ถ้าคุณยังตื่นเช้าไปทำงาน ยังรับผิดชอบสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ยังไม่ยอมทิ้งตัวเองกลางทาง นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือความอดทนในรูปแบบที่เงียบที่สุด ธรรมะไม่ได้บอกให้เราเร่ง และก็ไม่ได้บอกให้เราหยุด แต่สอนให้เรามองชีวิตตามความจริง ความจริงคือ ชีวิตไม่มีเส้นชัยเดียว และไม่มีเวลาเดียวกันสำหรับทุกคน การยังไม่สำเร็จในวันนี้ไม่ใช่เครื่องตัดสินคุณค่าในชีวิต มันเป็นเพียงช่วงหนึ่งของการเดินทางที่ยังไม่จบ ถ้าคุณยังไม่ถึง แปลว่าคุณยังมีโอกาส ถ้าคุณยังรู้สึก แปลว่าคุณยังมีหัวใจ และถ้าคุณยังฟังอยู่ตอนนี้ แปลว่าคุณยังไม่ยอมแพ้ บางที ความสำเร็จของชีวิตอาจไม่ใช่การไปให้เร็ว แต่คือการไม่ทิ้งตัวเองระหว่างทาง ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตยังไม่ไปไหน ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองเบาๆว่า คุณกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับใคร และคุณกำลังมองชีวิตผ่านสายตาของใครอยู่ คุณคิดว่าความสำเร็จของคุณควรมีหน้าตาแบบไหน ถ้าอยากเล่าหรืออยากระบาย พิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียวครับ